ใครเอ่ยฟันสวยที่สุดในโลกชั่วโมงนี้ต้องยกให้น้องลิซ่าจริงๆกับกิจกรรมของเดนซิสเต้วันนี้เธอมาในชุดสีครีมเสื้อคอท็อปกระโปรงสั้นนะครับโชว์ช่วงเอวกับขาที่เรียวยาวหลายคนนึกว่าสูง170กว่านะความจริงเธอสูง167.5ตามข้อมูลวิกิพีเดียนะครับซึ่งมาในลุกลูกคุณหนูมาเต็มส่วนผู้บริหารพูดถึงลิซ่าว่าอะไรมาดูกันครับง่ายๆนะครับก็คืคอ ผมมีเพื่อนที่เป็นทันตแพทย์เยอะเขาก็มิเค้ากวามรู้ไหมว่าไทยฟันสวยฟันสวยยิ้มสวยที่สุดในโลกพวกใครลีซ่าไงแล้วผมก็ถามว่าเูจากอะไรทันตแพทย์ก็บอกลองดูสิฟันเนี่ยเรียงกันเป็นระเบียบว่าซ้ายขวาบนล่างนีเท่ากันเป๊ะนะครับเมื่อกี้เนี่ยผมได้เข้าไปรับรีซ่ามา วันนี้ลูกของลิซ่านี่สุดยอดเป็นลิซ่าที่ผมยังไม่เคยเห็นนะครับวันนี้ดีนะจัดในห้างใหญ่เมื่อวานตอนที่สี่สาว Pink, สแบล็คพิงแสดงอ่ะเวทีร้อนมากๆจนพี่จีซูบน่นเป็นภาษาไทยเลยว่าร้อนจริงๆน้องลิซ่าก็บอกสไตลิสต์ด้วยว่าพวกเขาอ่ะต้องมัดผมให้หนูไม่งั้นมันร้อนไปหมดแต่วันนี้ไม่ต้องแล้วครับปล่อยผมลงมาได้เต็มที่เลยอยู่ห้างใหญ่ใจกลางเมืองพี่ๆสื่อทั้งหลายก็น่ารักนะไม่มีใครไปรุมบรรยากาศชิลๆแต่เสียงแฟดนี่ไม่ชิลนะจ๊ะมาเต็มครับแสบตาแทนน้องเหมือนกันแต่ฟัน สะท้อนแสงจริงๆถ่ายกันมันเลยงานนี้น้องลิซ่าคนอะไรฟันจะสวยได้ขนาดนี้อย่างที่ท่านผู้บริหารบอกไปนั่นแหละครับฟันสวยที่สุดในโลกลงตัวกันทุกฝ่ายทุกคนครับงานนี้นี่ขนาดเล่นคอนเสิร์ตไป2วันติดน้องลิซ่าก็ยังทำงานได้ปกตินะฮะถ้าเกิดเป็นคนทั่วไปไม่แข็งแรงจริงต้องมีขอพักกันบ้างละแต่นี่แหละแสดงให้เห็นถึงความเป็นมืออาชีพของเธอครับท่านผู้ชมส่วนเมื่อคืน มีคนตาดีสังเกตเห็นน้องลิซ่าไปกินข้าวต้มที่ร้านเหล่าๆฮะซึ่งทางเมนเจอร์เนี่ยก็เรียกได้ว่าดูมากเลยนะบอกว่าอย่าถ่ายเก็บกล้องเก็บกล้องต้องเข้าใจตรงนี้แหละนะทุกฝ่ายถ้าเกิดทุกคนเอาแต่ถ่ายน้องตอนที่น้องจบจากงานคอนเสิร์ตมาแล้วเนี่ยสงสัยคืนนี้น้องคงไม่ได้กินข้าวต้มแหะครับไม่ได้กลับบ้านพอดีนะเอออย่างที่บอกด้วยในวันถัดไปเธอมีงานกับเดนทิสเต้เพราะฉะนั้นเธอก็ต้องพักผ่อนเต็มที่ละอันนี้หลายฝ่ายก็เห็นใจน้องลิซ่าตรงนี้นะครับโดยหลังจากนี้น้องลิซ่าดูเหมือนจะมีิ์ ต่อที่ฮ่องกงนะฮะแต่ที่ขายไฟบินเนี่ยเขาประกาศออกมาว่าน้องลิซ่าจะกลับเกาหลีใต้ไปก่อนคงกลับไปรวมตัวกับ4ีสาวนั่นแหละครับแล้วก็บินไปฮ่องกงร่วมกันแล้วหลังจากนั้นก็จะทัวร์ทั่วเอเชียเลยนะถ้าสุดท้ายมีกลับมาเซอร์ไพรส์ที่ไทยอีกรอบหนึ่งก็ดีนะฮะถ้าเปิดเชื่อว่าบัตรก็คงขายหมดอย่างรวดเร็วเพราะว่าหลายคนยังพลาดอยู่นะพลาดโอกาสล่าสุดที่ผ่านมาหลายคนยังเสียดายโดยเฉพาะหลังจากที่เห็นคลิปบรรยากาศต่างๆแล้ว เห็นสี่สาวพูดไทยแล้วมันประทับใจประทับจิตเหลือเกินครับตาตืงใจนะฮะท่านผู้ชม